ความฝันที่จะเป็น Start Up
อืม
ของเหล่าบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
กล้าเรียกเนาะกล้าตั้งความฝันแบบนี้
ทั้งที่สิ่งที่ตัวเองทำนั้นมันผิดกฎหมายมันหลอกลวงมันคือมิจฉาชีพแต่บอกว่าจะพยายามที่จะเติบโตไปแล้วเป็น
อ้าว
Start Up แห่งแรกของไทยแต่ไม่ทันได้ลืมตาอ้าปากฮะตำรวจเข้าไปบุกจับกลุ่มรวบทั้งหมดโอ้โหยอมรับสารภาพ บอกรายละเอียดหมดเลยครับไปติดตามภาพนาทีที่ตำรวจบุกเข้าไปครับ
แบงค์อยู่ไหมนั่ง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 ลงนั่งลงไอ้แบงค์อยู่ไหม
แบงค์ อยู่ในห้องค่ะ
เตือนตำรวจ ลุก
นี่ฮะเข้าไปเคาะห้องเลยครับ
ค่ะ
กำลังนอนกันอยู่เลยฮะ ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหรือตำรวจ PCT นะครับ เข้าไปตรวจค้นภายในห้องพักที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งครับย่านสมุทรปราการก็พบวัยรุ่นชาย4คนพร้อมด้วยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีคอมพิวเตอร์อยู่3เครื่องนะครับมีโทรศัพท์มือถือ9เครื่องสมุดบัญชี5เล่มซิมการ์ดโทรศัพท์อีก38ซิม โดยจากการตรวจค้นในครั้งนี้เนี่ยนะครับสืบเนื่องมาจากตำรวจเนี่ยเขาไปพบว่าในระบบรับแจ้งความออนไลน์ฮะ
ครับ
ที่มีพี่น้องประชาชนแจ้งเข้าไปนะครับ
ค่ะ
คือมีการแจ้งความออนไลน์ที่มีรูปแบบของการหลอกลวง ลักษณะคือหลอกให้หลงรัก
อืม
Romance scam
romance scam ครับหลอกให้หลงรักก่อนครับหลังจากนั้นไว้อกไว้ใจกันชักชวนให้ลงทุนฮะ
ค่ะ
ครับ
ทำภารกิจภายใต้บริษัทที่ปลอมชื่อขึ้นมาคล้ายกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีฐานปฏิบัติการอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านครับ แต่รายนี้มีฐานปฏิบัติการอยู่ในประเทศไทย โดยหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการยอมรับบอกว่าก่อนหน้านี้ แหม่ประวัตินี่ดีครับ
ค่ะ
เพราะว่าทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชา
โอ้โห
อืม
แหม่มีประสบการณ์
มีประสบการณ์มาก่อนเออ
อยากจะขยายธุรกิจมาทำธุรกิจเองแม่ตอนนั้นอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์จากหัวหน้าชาวจีน
ค่ะ ค่ะ
3% บอกเกิดความโลภอยากจะทำเองลงทุนเองทำธุรกิจจะได้รับเงินเต็มๆแหม
อืม
3% ทำเต็มที่ขนาดนี้ได้ 3% ไม่พอ
อืม
มาทำเองฮะ ทีนี้ระหว่างที่ทำงานอยู่ก็แอบเก็บข้อมูล
ครับ
แอบศึกษารูปแบบสคริปต์ต่างๆของ call center
อืม
ก่อนจะกลับมาที่ประเทศไทยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองครับ พอมาถึงก็ไปว่าจ้างเลยจัดเตรียมเลยครับว่าจ้างโปรแกรมเมอร์ไทยที่อยู่ในกัมพูชาให้เขียนโปรแกรมให้ราคา 60,000 บาทจากนั้นก็แบ่งหน้าที่กันทำกับสมาชิกในกลุ่มนะครับโดยหวังว่าตัวเองเนี่ยจะเติบโตจากการเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆตรงนี้หลอกลวงชาวบ้านเนี่ย จะกลายเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของคนไทยเจ้าแรกและเป็น Start Up ขยายกิจการในประเทศไทย
อื้อหือ
มันน่าภูมิใจตรงไหนเนี่ย
อืม
แล้วสุดท้ายครับอย่างที่บอกยังไม่ทันได้ลืมตาอ้าปากหรอกครับทำได้เพียง2เดือนเนี่ยฮะตำรวจบุกเข้าไปจับกุมคาห้องพักเลยฮะ
คุยจีบอะเหมือนพี่ทำให้ผู้ชายคนนึงหลงอะ แค่นั้นเองคุยแล้วก็บอกว่าเราไปเที่ยวกันไหมว่างไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแค่นั้นก็ชวนเอาหน้ามาคุยชวนมาปุ๊บโอเค อยากไปเที่ยวอยากจีบเธออะไรเงี้ยก็มาลงทุนด้วยพอเริ่มเข้าไปกระบวนการก็จะใช้หน้าม้าเนี่ยต้องโอนหน้าอะไรเงี้ยถ้าไม่โอนจะถอนไม่ได้แค่นั้นเองพี่
โอ้
เนี่ยฮะ วิธีการแค่นี้เอง
หลอกให้หลงหลอกให้รัก
หลอกให้หลงหลอกให้รักแล้วก็มาลงทุนแล้วก็หลอกเอาเงินเนี่ยฮะ
ค่ะ
โอ้โหแต่ว่า
แล้วถ้าดูปลายทางแล้วถ้าเจอแบบนี้เนี่ย
อยากจะ โอ้โหอยากจะเป็น
โอ้
Start Up อยากจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของคนไทย คุณผู้ชมครับพฤติกรรมของการหลอกลวงเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูข้อมูลนะครับเพราะว่าทุกวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังอยู่กับเรา
ค่ะ อืม
ทั้งที่มีข่าวทุกวันนะฮะ
ครับ
ก็ยังจับกุมได้ไม่หมดนะครับก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับให้คุณผู้ชมดูฮะข้อมูลตรงนี้กลุ่มนี้วิธีการเนี่ยนะครับเขาจะสร้าง Facebook ปลอมขึ้นมานะฮะแล้วก็จะใช้ภาพโปรไฟล์เป็นหญิงสาวเป็นสาวสวยฮะแล้วก็ชักชวนเพื่อนๆใน Facebook เข้ามาพูดคุยกัน การพูดคุยกันเนี่ยลักษณะเชิงชู้สาวเลยครับ
ครับ
หลอกให้หลงรักเลยครับ
ค่ะ
ก่อนจะชักชวนให้มาลงทุนแล้วก็ดึงเข้ามาในกลุ่มไลน์ครับ โอนเงินลงทุนเข้ามายังบัญชีม้าแล้วก็มีการสร้างเงื่อนไขต่างๆเพื่อไม่ให้ผู้ที่ถูกหลอกไม่ให้เหยื่อเนี่ยถอนเงินออกไปได้ แล้วหลังจากนั้นหลอกให้โอนเงินไปเยอะๆลงทุนเพิ่มมากๆแล้วสุดท้ายก็เสียทรัพย์มารู้ตัวอีกทีจะถอนเงินก็ถอนไม่ได้แล้ว
อืม
เนี่ยฮะ จะได้ไม่หลงกลนะครับคุณผู้ชมครับอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ
ค่ะ
เห็นหญิงสาวหน้าตาดีคุณพี่ผู้ชายทั้งหลาย อย่าไปหลงกลนะฮะกลายเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบนี้นะครับ
คุยหลอกให้รักนะโอนเงินให้ลงทุน
ที่รักอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายหลอกเอาเงินนะครับไม่ได้รักเราจริงนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นส่วนผู้เสียหายอยู่ระหว่างการติดตามให้มาแจ้งความดำเนินคดีนะครับก็จะได้ดำเนินการกันตามกฎหมายต่อไปเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนนะครับ
โปรแกรมที่ไปจ้างเขาทำเนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่หลอกทางตัวเลขไงลงทุนไปได้กำไรเท่าไหร่ออกมาเป็นตัวเลขให้คนที่ลงทุนเนี่ยหลงเชื่อ
ค่ะ
ครับ
ว่าได้เงินจริงๆ
ให้มีระบบ
ให้มีระบบหน่อยนะฮะและสุดท้ายเนี่ย
น่าตกใจที่บอกว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ชาวไทยโอ้มาหลอกคนไทยด้วยกันเองได้ยังไงอะ
ไปโปรแกรมเมอร์ชาวไทยที่อยู่ในกัมพูชาด้วย
เนาะไม่
ก็คง
เพราะ
ได้นะ
อยู่ใน
ทำงานให้แก่การคอลเซ็นเตอร์ที่นู่นหรือเปล่าไม่รู้เลย
ก็อยู่คงอยู่ในเครือข่ายนี่แหละ
ต่อไปถ้าเกิดใครมาจ้างงานแบบนี้ส่งเบาะแสให้ตำรวจเลยนะไม่อยากให้มาหลอกลวงคนไทยเลยนะคะ
ครับ